วันนี้เราจะพาไปเปิดตำนานถ้ำนาคาแห่งบึงกาฬเส้นทางสุดลึกลับกลางภูเขาที่ทั้งขลังทั้งสวยสุดใจ แล้วตอนเย็นไปต่อที่ริมโขงนครพนม วิวดี feel ดีขนลุกทุก moment เลย
ตื่นหรือยัง ตื่นสิ ตื่นเดี๋ยวนี้
อืม
เออทำท่าสดใสด้วยนะ สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Morning นะ
มาถึงแล้วหลังจาก
ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ใช่เราตื่น
ถ้ำนาคา
มีคุณแม่จุ๋มน้องจุ๋มถ่ายวิดีโอฮะ ผู้ร่วมทริปวันนี้นะ การปรากฏกายของจุ๋มมาแล้ววันนี้ไม่เป็นไรนะ เขาไม่
ถ้ำนาคาตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและนักท่องเที่ยวต้องลงจากเขาภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
จุดตรงนี้ค่ะนี่ค่ะเส้นทางสีเหลืองคือเส้นทางเดินขึ้นหรือลง จุดแรกที่เราจะไปคือถ้ำนาคาที่เป็นขดลำตัวสวยๆตามโลกโซเชียลคือตรงนี้นะคะข้างในก็จะมีประตูเมืองบังบดหัวใจนาคาแล้วก็ตรงจุดครอบเสียรที่นิยมกันนะคะลงไป ย้อนเอ่ยแล้วอ้อมมาฝั่งนี้เป็นถ้ำหลวงปู่วังที่นิยมเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าหมายความว่านำทรัพย์อ่ะสายมูสายมูเดินดูก็จะนำพวกวางที่พานใช่แล้วก็ทำพิธีตรงนั้นเขาเรียกว่าทำพิธีเปิดทรัพย์ขอทรัพย์จาก
ถ่ายกันเอง
เนี่ยแหละ
พญานาคนะคะจากทางบาดาลอะไรต่างๆเนาะ
มีกี่ใบกี่
ทรัพย์สมบัติของทางบาดาลแล้วใกล้ๆกันก็จะเป็นหัวที่หนึ่ง
อ่า
ที่เป็นหัวไฮไลท์หัวใหญ่แล้วก็ปิดท้ายที่หัวที่สอง แล้วก็ลงเส้นทางเดิม
แรงเหลือเรือแรงเหลือเรือ
แรงเหลือก่อนค่ะมา
ก่อนเดินทางขึ้นถ้ำนาคาเราต้องแวะสักการะศาลปู่อือรือนาคราชซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของผู้คนก่อนเดินทางเพื่อความเป็นสิริมงคลและความปลอดภัยศาลปู่อือรือนาคราชถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสายมูและขอพรให้การขึ้นถ้ำนาคาเป็นไปอย่างราบรื่น เข้าสู่ช่วงจุ๋มมีเรื่องเล่า
Sun crack
ซันแควก
Sun crack
ซันครัก
ซันแครก
Sun crack เกิดจากการที่แดด ลม อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิสูง
อ่าฮะ
พัดผ่านหินทรายที่มีพื้นผิวเปราะบางฉะนั้น
อ่า
พอกระแสลมผ่านกระแสน้ำไหลผ่าน มันเซาะเป็นร่อง
อืม
so
แต่ความมหัศจรรย์ของมันคือมันเซาะเป็นร่องที่มีรูปร่าง pattern คล้ายๆกัน จนเกิดเป็นรูปเกล็ดงู
หงอนนาคานะครับหงอนนาคา เราเริ่มเห็นตัวของ นาคาแล้ว
อ่ะพอถอยมา
อืม
เอาดีๆ
ก็แบบนางงาม universe ไง
เขาเดินลงเขาไม่เดินขึ้น
นางงาม universe
ถ่ายไปสิบน่าจะได้สักหนึ่ง
เจ๊เกียว
เจ๊เขียวเจ๊กู
อ่ะ
เนี่ยแล้วเราแต่เราก็พูดไม่ออกมาจนได้
หนูไม่ได้พูดนะคะหนูแค่ขำหนูแค่ขำนะคะ
ภาษากลาง
มาครั้งแรกป่ะลูก
พี่หมีกำลังเล่าที่มาของชื่ออุทยานแห่งชาติภูลังกา มีตำนานกล่าวไว้ว่าฤาษีได้ใช้ให้หนุมานมาหาสมุนไพรเพื่อไปรักษาพระลักษณ์แต่หนุมานไม่รู้ว่าสมุนไพรที่ฤาษีบอกนั้นคือต้นไหน จึงยกภูเขาไปทั้งลูก เมื่อพระฤาษีได้สมุนไพรแล้ว ก็ให้หนุมานนำภูเขามาคืน แต่ด้วยความซุกซนของหนุมานจึงได้นำหางพันเขาทั้งลูกและเขวี้ยงลอยมาภูเขาได้กลิ้งตีลังกามาจนถึงที่ตั้งปัจจุบัน จึงเป็นที่มาของคำว่าภูตีลังกา หรือภูลังกานั่นเองครับ
ก็โดดออกมาจากเมืองท้าแบบลมหาย จะต้องระวังมันใจบางโลกที่ตา เปิดเพลงเบาๆลมพัดผ่านหน้าเหมือนธรรมชาติกำลังบอกว่าใจ
แล้วเราก็มาถึงบริเวณถ้ำนาคาแล้วนะครับ ด้านในจะมีหัวใจนาคา จุดศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าเป็นหัวใจของพญานาค หลายคนบอกว่าพอได้มายืนตรงนี้จะรู้สึกถึงพลังบางอย่างทั้งสงบ ทั้งอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ส่วนใหญ่จะนิยมขอพรเรื่องสุขภาพ ความแข็งแรง และการคุ้มครองป้องกันภัยครับ ตรงนี้คือจุดครอบเศียรหรือที่เดิมเรียกว่าสะดือนาคา เชื่อว่าเป็นช่วงลำตัวของพญานาค ซึ่งเป็นจุดเก็บทรัพย์จุดนี้นิยมขอพรเรื่องทรัพย์สินเงินทองและโชคลาภเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งเฮงเฮงรับพลังดีตลอดทั้งปีเลยครับ วันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
โซนเจดีค่ะโซนเจดี
โซนเจดี
อ๋อเจดีที่เมื่อเช้าเราซูมก็เห็นนั่นแหละ
ย์
แต่จริงๆก็พอดีนะขึ้นมามันก็เริ่มจะเป็นแดดบ่ายมันก็แดดไปอีกทางนึงนะเพราะเมื่อตอนกลางวันก็คือแจ้งมาก
เปียง
อันนี้ถือว่าสวยเลยอยากมองเห็นฝั่งลาวด้วย
โอ้ยสวยจัง
ฝั่งลาวค่ะฝั่งนู้นคือประเทศลาว
ฝั่งนู้น ภูเขาหลังๆนู้นคือลาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันเขียวๆคือของเราใช่ไหมที่เราเห็นจะเห็นต้นไม้เป็นเขียวๆแต่ถ้าฝั่งนู้นไปเลยเป็นแม่น้ำโขงแล้วก็
อ่า
ภูเขาลาวเขา
อ๋ออู้นี่ฟ้าเปิดใช่ไหมเนี่ย
มีทางเดินไปไหมคะ
นี่ไง ตอนแรกพี่ว่าจะพาไปเสาก่อน
ขยับอีกได้ปะขยับอีกนิดนึงเหลือบเออเออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่ค่ะไปที่ค่ะ
เจดีย์สีทองเหลืองอร่ามที่เราเห็นเป็นที่บรรจุพระธาตุของหลวงปู่วังทิติสาโลเกจิชื่อดังแห่งภูลังกา ตอนนี้เราเดินมาถึงเจดีย์หลวงปู่เสาตั้งอยู่ติดริมหน้าผาขาดใจบนภูลังกาโดยเจดีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงหลวงปู่เสากันตะสีโลหรือพระครูวิเวกพุทธกิจท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตบริเวณเจดีย์เป็นจุดชมวิวที่สวยงามสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูลังกาได้โดยรอบเรากำลังจะไปเศียรพญานาคเศียรที่หนึ่งนะครับ
ก็คืออยู่ในอยู่ในรูทที่เริ่มเดินลงแล้วเนาะ
feel ใช่ route เดินลงแล้ว แล้วก็ feel เหมือนกับอะไรนะ The Hobbit ใช่ไหม
Lord of the Ring
อ่าไม่ใช่ The Hobbit เหรออ่าเป็น Lord of the Ring
The Fellowship of the Ring ห้ามเสียงดังด้วยเรามาถึง เรามาถึงจุดก็บอกห้ามเสียงดัง
พูดธรรมดาก็ได้พูด พูดแค่นี้ก็ได้ยิ
ถึงจุดที่
น
จุดไคลแม็กซ์ของที่นี้นั่นคือจุดตรงนี้ เป็นจุดที่เขาจะต้องเปิดกระเป๋าครับ
ก็คือรับทรัพย์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะมุหะอะมุหะ
อะ
กะสุภุ กะสุภุ นะยะคะนะยะคะ
นะ
อรหังพุทโธ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
นะ
นาคีนาคะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ โภคาโภคะ นะมามิหัง นะมามิหัง ประสิทธิมัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ มะอะอุ มะอะอุ เอหิสังฆัง เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ ปิโยนาคะ สุปันนานัง สุปันนานัง นะมามิหัง นะมามิหัง กายะ กายะ วาจาวาจาจิตตัง จิตตัง อหังวันทา อหังวันทา อือลือนาคราชราชา อือลือนาคราชราชา วิสุทธิเทวาวิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ ปูเชมิ เมตัญจะ
เม
เมตัญจะ มหาลาโภมหาลาโภ
มหา
ปิโยนาคา ปิโยนาคา ขันธปริตตังขันธปริตตัง
ขัน
ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองขอพรได้เลยจ้ะ
เอิญขวัญเจ้ามา เด้อลาเด้อใจ ให้ป่าห้องรับให้เขาก้องคืน
เธอลื่นนะ
ลงมาให้หมดก่อนนะคะ
ค่อยๆลง
ใช่ เดี๋ยวเราไปเก็บไปลงหัวชนขอพรนะนู้นนะคะ
น้องหัวชน
สัญญาณเน็ตไม่มีเลยโดนปิดกั้น
จุดถ่ายรูปสวยไหมคะ basic อันนี้ basic หนึ่งสองสาม
โอเค
อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มองกล้อง ถ้านั่งไม่ได้ยืน
ยืนดีกว่า
ได้เลยอ่าขอไหว้ลงไปหน่อยค่ะไหว้ลงไปเลยกับอ่าใช่ถูกต้องค่ะ มองขึ้นไปข้างบนเลยค่ะอ่า อ่าไหว้ลงไปเลยค่ะ อ่าโอเค
ไม่ยอมถ่ายเรา
นี่ถ่ายแล้ว
เซเลยคะ
เซเลเมา
บอกดิจิตอล เซเรฟเหรอ
อันนี้เป็น
เป็นอะไรอันนี้อีกแล้วอันนี้
จุดที่สามอ่ะ
อันนี้อ่ะอ่ะอีกแล้วอ่ะ
หัวไฮไลท์สุดท้าย
สถานที่นี้ ไม่อันนี้ก็ได้สถานที่นี้ เป็นส่วนของ หัวที่สาม
หัวที่สาม
เสียนเสียนไม่ใช่หัว
อ่าเสียนก็ได้หัวก็ได้
เสียงที่สาม
เสียงหัว
แล้วแต่
ฝึกฝึกมันต้องฝึกไว้กว่าจะพูดไปได้เรื่อยเปื่อยโดยที่เหมือนแบบไม่
ใช่
โอเคหันมาค่ะแม่
ติดขัด
พูดเรื่อยเปื่อยได้แล้วติดขัดอยู่นิดหน่อย
แต่ติดขัดอยู่ดี
เดี๋ยวนะ
เสียงที่สามค่ะมีสี่เสียงนะคะ
อ่ะ
เสียงที่หนึ่งเราไปมาแล้วเมื่อกี้
ขอขอยืนนะคะเอา อ่าแล้วแม่ทำเป็นเหมือนจะจับอย่างนี้เอามือวางเอามือวางที่
อันนี้เสียงที่
สาม
ตักไปเลย
สามแล้วเดี๋ยวมีสี่
เสียงที่สองเสียงที่
ข้างหนึ่ง นั่งนั่ง
เสียงสองไปไม่
สองอยู่อีก
ได้ไหมคะนั่ง
ได้
อีกที่หนึ่งไปไม่ได
ทับส้นได้ไหม ทำท่าเหมือนจะจับอย่างนี้แต่ไม่ต้องจับ
้
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้นะเอาข้างหนึ่งฝั่งนู้น
ทางยังไม่
ทางพัง
ทางมัน
ฝั่งนู้นสวย
ผาอะไรนั่นนะ
ลำบากแล้วไปอีกหนึ่งถึงสองกิโลข้ามเขา
ฝั่งนู้นค่ะใช่
เขายังไม่ได้พัฒนาเส้นทาง
น้องไม่ถ่ายนะแต่จุ๋มถ่าย
ให้เพื่อนเก็บภาพกันนะคะ ไม่พ่อมึงไปนั่งปะ
อ้าวตกลงทางไหนที่ลงเนี่ย
ทางนี้ค่ะถูกค่ะถูกแล้วพ่อ มาค่ะนี่หนูช่วยถือมาพ่อมานี่เอาไม้มาเอาไม้มา มาไม้มาแม่ไม้มา
ลื่นโชว์สิลื่นโชว์
คราวนี้เป็นบันไดระยะหนึ่งค่ะพักนึง
ไม่ไม่ได้
อ่ะ
เลยแหละ
ลงกับนางนพมาศเหรอ
พม่าลพบุรีประกวดหน้าเหมือนนะ หน้าเหมือนลี
เราเดินมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ
เราก็ผ่านหินเต่าที่เป็นเหมือนประตูทางเข้า
ใช่
เราก็กำลังจะกลับออกจาก
ทินดาศักดิ์สิทธิ์
ที่ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
ครับ เรากลับลงมาถึง <coughs> ประตูทางเข้า <coughs> ไม่มีเสียงแล้วครับ
ประตูทางเข้า
เป็นทางศึกษา
ซึ่ง ซึ่งก็คือประตูทางออกก็คือต้องออกทางเข้า
ใช่ ตอนเกือบเกือบหกโมงหรือห้าโมง
ห้าโมงสามสิบแปดนาที
ครับ
เดินที่ ริมโขงที่จังหวัดนครพนมนะคะวันนี้วันนี้มีตลาดนัดด้วยแล้วก็
ใช่เขาบอกว่ากี่โมงนะเราอยากรู้เวลา
ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบห้าแต่ว่าเขาบอกจะปิดประมาณสามทุ่มนิดๆแล้วข้างหน้าก็เป็นลานพญาศรีสัตนคราชนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกัน
วาย วาย
ข้าวจี่ปาเต้
ใช่ ผัดโอ้แน่นเลยหน้า
ใกล้อ้าว
หน้าแน่นมากเลย
เป็นหมูยอและตังกระเทียมนะคะ ตังกระเทียมตัวนี้จะเป็นสูตรของทางร้านนะคะ
ไม่ใช่เอาไปแอบซื้อนี่มา รู้จักไหม
โอจี
ข้าวจี่ข้าวฉี่ข้าวฉี่ข้าวฉี่
ติดใจต้องกลับมาอีกเด้อ โรคกลับมาเพราะ
นะอันนี้เรียกว่าอะไรปลาอะไรปลาอะไรไม่รู้
ข้าวจี่ปาเต้
ปาเต้
ปาเต้นะฮะปาเต้ มีความขนมปัง French ฝรั่งเศสแต่เป็นอาหารเวียดนามเนาะ
ใส่มีกะปิ
อืมอร่อย อร่อยเลย
อร่อยเลย
อร่อย
นครพนมไม่ใช่เหรอเนี่ย
เลย
อร่อยนครพนม
เออ
อาหาร ชื่อดังของนครพนมนี่สั่งตอนหิวเนาะอ่ะให้ดูขนาด นี่มือเรา นี่คือขนาด สองฝ่ามือ
ข้าวเปียกเส้น ลวดลวด
สวดลวดสวดลวดสวดลวดข้าวเปียกเส้นสวดลวดสวดลวด
อร่อยจ้ะ อร่อยไหมจ้าอร่อยจ้า อร่อยมากเลย
อร่อยมาก อร่อยจริง ข้าวเปียกเส้นสวดลวด
อืมนครพนม
สวดลวด ในภาษาอีสานแปลว่าอะไร
ให้ให้ของที่
เดี๋ยวให้ professional ในด้านนี้เป็นผู้ตอบ
คุณรู้แปลว่ามุมมา
แล้วมีคำถามจากทางบ้านคือ
แล้วถ้าสวดลวดซาดลาดแปลว่าอะไร
ส่วนรวดซาลาดแต่ว่า ไม่มีมารยาท
เนี่ยสวดลวดซาดลาดตัวอย่างการใช้
แบบแซงคิวแย่งของอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าคนนั้นกินข้าวอย่างมุมมามโดยไม่ไม่มีมารยาท
สวดลวดซาดลาดสวดลวดอะไรอย่างเงี้ย
สวดลวดสวดลวดสลัด
เออ
เนี่ยสวดลวดซาดลาด
นี่คือ
ยามอย่าได้พักมวนคักอีหลี